สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพามาชมวิธีการผสมดินปลูกต้นสะระแหน่นะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราซื้อสะระแหน่จากตลาดนะคะ แล้วเอามาปลูกเมื่อเราปลูกติดแล้วกิ่งก้านสาขาเขาเริ่มเยอะแล้ว เราก็จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ให้มีเยอะๆนะคะ ดินที่เราใช้ในการปลูกนะคะ เราก็จะใช้แกลบดิบนะคะ ที่เราหมักแล้ว1ส่วนกับดินถุง1ส่วนนะคะ อย่างละครึ่งผสมกันค่ะ คลิปที่แล้วเราเพียงแค่อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าเราซื้อมาจากตลาดแล้วเราต้องทำยังไงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันปลูกแล้วตายค่ะ แต่คลิปนี้เราจะทำการปลูกให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์คลิปที่แล้วเอาไว้ใต้คลิปนี้เอาไว้ให้ดูนะคะ เผื่อใครสนใจเข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปที่แล้วจะเป็นการอธิบายว่าหลังจากเราเอามาจากตลาดแล้วปลูกยังไงให้รอดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ส่วนคลิปนี้เราปลูกให้ดูเลยค่ะว่าเราต้องปลูกยังไง การปลูกสะระแหน่จะยากแค่ครั้งแรกนะคะ ครั้งเดียวหลังจากที่เขาติดแล้วออกกิ่งก้านสาขาเริ่มเยอะแล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มง่ายแล้วค่ะ ปลูกง่ายมากๆค่ะ จะยากแค่ครั้งแรกที่เราปลูกให้ติดนะคะ เมื่อรอดแล้วก็หลังจากนั้นก็ง่ายแล้วค่ะ ปลูกตามวิธีที่ทำให้ดูนี้เลยนะคะ รอบนี้เราจะปลูกใส่ถุงนะคะ ถุงอันนี้เป็นถุงรีไซเคิลนะคะ ใช้แล้วเอากลับมาใช้อีกค่ะ ต้นไม้ที่เคยเกิดในถุงนี้ก็เอาไปลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาถุงมาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็เลยดูแหว่งๆขาดๆนิดนึง หลังจากเราเตรียมดินใส่ถุงแล้ว เราก็จะไปตัดกิ่งสะระแหน่เลือกกิ่งที่เราจะนำมาปลูกนะคะ วิธีตัดเราก็จะเหลือใบสะระแหน่คู่ที่เป็นคู่นะคะ ประมาณ 1-2 คู่นะคะ เวลาเราตัด เราอย่าตัดจนสุดก้านนะคะ ตัดให้เหลือที่ให้เขาแตกตาด้วยค่ะ กิ่งที่เขายาวยื่นออกมานะคะ เราก็ตัดออก เพื่อที่จะให้เขาได้แตกใหม่อีกนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราตัดนะคะ เราก็จะแต่งให้เขาเป็นพุ่มไปด้วยในตัวนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราตัดออกมา เราก็จะเอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ เมื่อเราได้กิ่งสะระแหน่มาแล้วนะคะ เราก็จะทำการลิดใบออกนะคะ สักประมาณ2คู่นะคะ ให้เหลือบริเวณที่สำหรับปักลงดินได้ประมาณ1นิ้วหรือ1นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณนี้ เผื่อปักลงดินนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดใบออกปักลงไปก็เราก็กลัวว่าใบเขาอาจจะเน่า เวลาเรารดน้ำนะคะ เขาอาจจะเน่าแล้วก็แนบติดก้านก็อาจจะทำให้เขาไม่ติดรากแล้วก็เน่าตายไปเลยค่ะ ส่วนใบที่เราริดออกนะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราสามารถนำไปรับประทานได้อีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ตัดแต่งเสร็จแล้วเราก็จะนำไปปักลงดินนะคะ เวลาที่เราปลูกสะระแหน่ ถ้าเราปลูกติดแล้วเราตัดเป็นพุ่มสวยๆ บางทีก็สามารถเอามาตั้งประดับโชว์ได้เหมือนกันนะคะ บางคนเขาชอบเขาก็ซื้อค่ะ เราปักเผื่อทั้งกินด้วย แล้วก็เผื่อมีคนสนใจเขาก็ซื้อก็มีนะคะ เราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ แล้วก็แบ่งทั้งกินด้วย แบ่งทั้งขายด้วยนะคะ เวลาปักเราก็จะใช้ไม้นะคะ ในการเจาะนำก่อนนะคะ แล้วก็ปักลงไป แล้วก็กดดินรอบๆต้นสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาไม่หมุนนะคะ เวลามีลมมีอะไรพัดมานะคะ ถุงหนึ่งเราก็จะปักลงไปสักประมาณ 5-6 ก้านนะคะ ให้ดูพอสวยงามเป็นพุ่มๆนะคะ เวลาเขาติดรากแล้วนะคะ เขาก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นพุ่มสวยพอดีค่ะ ทั้งสวยด้วยแล้วก็รับประทานได้ด้วยนะคะ ส่วนบางคนที่เขาปลูกไม่ขึ้น เขามาเห็นของเราสวย เขาก็อยากซื้อนะคะ เราก็ขายด้วยค่ะ ทั้งกินทั้งขายเลยนะคะ การปลูกสะระแหน่ก็จะยากแค่รอบแรกนะคะ รอบแรกที่เราเอามาจากตลาดนะคะ เราเอามาแล้วปลูกยากมากเลยค่ะ บางคนเขาบอกว่ามือร้อน มันไม่น่าจะใช่มือร้อนมือเย็นหรอกค่ะ อาจจะไม่เข้าใจว่าเขาชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่อันนี้คือเราลองแล้วนะคะ ปลูก3รอบ4รอบอะค่ะ กว่าจะเป็นก็รอบที่4อะค่ะ ต้องแช่น้ำจนกว่ารากเขาจะงอก แต่อันนี้ติดแล้วหลังจากติดแล้วก็ง่ายแล้วค่ะทีนี้ ปักเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะ รอดูประมาณสัก 7-10 วันนะคะ ถ้าเขาไม่มีอาการเหี่ยวหรือสลดเลยนะคะ ก็คือติดรากแล้วค่ะ หลังจากเราปลูกเสร็จเราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่มๆนะคะ รดจนกว่าน้ำเขาจะซึมออกข้างล่างเลยนะคะ ออกตูดถุงอะค่ะ พอเรารดน้ำชุ่มๆแล้ว บริเวณที่เราจะนำไปตั้งไว้ก็อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดนะคะ เราเอาไว้ในร่มก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เราเอากาบมะพร้าวปิดหน้าดินเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อเก็บรักษาความชื้นให้เขา บางทีเราลืมรดน้ำวันหนึ่งก็ยังไม่เป็นไรค่ะ ที่เราปลูกแบบนี้เราไม่ได้อบไม่ได้อะไรนะคะ เราก็รดน้ำปกติทุกวันเลยค่ะ รดวันละครั้งนะคะ รดตอนเช้าวันละครั้งเดียวค่ะ แล้วเราก็เก็บเอาไว้ในที่ร่มนะคะ แรกๆปลูกแรกๆอย่าเพิ่งให้เขาโดนแดดมากนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเหี่ยวได้นะคะ เราปลูกแบบระบบเปิดค่ะ ไม่ได้อบถุงไม่ได้อะไรนะคะ เราจิ้มๆแล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่ปลูกเก็บความชื้นให้เขาแบบนี้ค่ะ เขาก็จะอยู่ ชื้นๆแต่ไม่ถึงขนาดแฉะนะคะ เพราะว่าดินที่เราผสมก็ค่อนข้างจะระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็รดน้ำได้ทุกวันค่ะ วันละ1ครั้ง ถ้าภายใน10วันเขาไม่เหี่ยวเลยนะคะ ก็แสดงว่าเขาติดรากแล้ว แล้วเราค่อยเอาออกแดดรำไรนะคะ ปกติแล้วสะระแหน่เขาจะชอบแบบ แดดครึ่งวันนะคะ แดดตอนเช้าครึ่งวัน แต่ถ้าเขาโดนแดดเต็มวันดูแล้วรู้สึกว่าเขาจะ ไม่ค่อยชอบแบบแดดมากเกินไปใบเขาก็จะไหม้อะค่ะ ดินก็อย่าให้เขาแฉะมากนะคะ แต่ถ้าเราผสมดินแบบนี้เขาไม่แฉะค่ะ เขาระบายน้ำดีค่ะ อันนี้ค่ะ หลังจากเราปลูกผ่านไปประมาณ3วันแล้วนะคะ เขาก็ไม่มีท่าทีที่จะสลดหรือเหี่ยวนะคะ แต่เราก็รดน้ำแล้วก็เอาไว้ในร่มแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบวิธีการผสมดินปลูกต้นสะระแหน่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ